ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเมื่อวานนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษาจากระดับชั้นประถมศึกษาชั้นมัธยมต้นและมัธยมปลายสกร.ระดับอำเภอเมืองภูเก็ตต่างก็เดินทางกันมาร่วมการบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่เปิดรับบริจาคตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกาค่ะต่างก็มีสีหน้ายิ้มแย้มปลื้มใจที่มาร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการร่วมใจทำความดีบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถือเป็นการรวมพลังเพื่อเตรียมโลหิตคลังเลือดสำรองนะคะส่งต่อให้พี่ทหารผู้กล้าหาญที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาแสดงถึงพลังของเยาวชนที่พร้อมทำดีเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือและเป็นแรงสนับสนุนผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกดีครับรู้สึกแบบ ตัวเองเหมือนกับว่าได้ทำความดีไว้ บริจาคเลือดให้เขา พอบริจาคแล้วเลือดที่ให้ไปอ่ะรู้สึกว่ามันคุ้มอะครับคุ้มกับการบริจาค มากๆเลยครับผมขอให้พี่ๆทหารปลอดภัยทุกคนนะครับผมคนหนึ่งก็ ถ้าแบบมีความสามารถก็อยากจะไปช่วยเหมือนกันครับผมแต่ก็ช่วยได้แค่นี้ครับแบบบริจาคเลือดได้
รู้สึกดีค่ะเพราะว่า หนูเลือดกรุ๊ปโอด้วยจะได้แบบบริจาคได้ทุกกรุ๊ปเลย เออขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารทุกคนนะคะแล้วก็ คนที่อยู่แถวนั้นด้วยค่ะพี่กลับบ้านปลอดภัยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าหนูก็ตั้งใจอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้วอะค่ะ ก็อยากจะให้สู้ๆนะคะ เพราะว่าพวกหนูก็เป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะ